สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of Sales ทุกคนนะคะ วันนี้นะจะมาให้เทคนิคนะคะ เกี่ยวกับน้องใหม่ในวงการนะ สองเทคนิคทำอย่างไรที่จะเข้ากับลูกค้าได้ ถ้าคุณเป็นน้องใหม่ในวงการนะคะนะน้องๆหลายคนถามกันเข้ามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงการยาวงการเอ่อที่จะต้องไปเจอหน้าลูกค้าเออแบบว่าขายอุปกรณ์ในโรงงานหรืออะไรต่างๆนะคะ มีปัญหามากหลายๆคนก็มาเรียนกับพี่ขจีเลยนะคะ อยากให้สอนเนาะทีนี้เดี๋ยววันนี้จะมาให้เทคนิคก่อนง่ายๆนะสำหรับบางคนอาจจะยังไม่มีงบนะคะ เราเอาเทคนิคที่ขจีไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ได้ผลอย่างไร อยากจะมาเรียนเบื้องลึกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะนะวิธีการที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าสู่วงการยาหรือเครื่องมือแพทย์ใหม่ๆ หรือว่าคุณต้องเอ่อวงการเซลล์ใหม่ๆ แล้วคุณยังทำงานไม่เป็นคุณยังหาลูกค้าไม่ได้นะคะ วิธีการที่หนึ่งเลยก็คือว่าคุณต้องหาพี่เลี้ยงค่ะ หาพี่เลี้ยงคือทำยังไงนะคะ พี่เลี้ยงหนึ่งเลยที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ คือหัวหน้าของคุณนะคะ แต่หลายๆคนอย่างที่บอกประสบปัญหานะคะ ก็คือว่าหัวหน้าไม่พาออกเขตเลย หัวหน้าไม่พาทำงานปล่อยหนูหากินเองทำเองค่ะพี่นะคะ วิธีการหาพี่เลี้ยงก็คือในเขตนั่นแหละค่ะ ก็คือเพื่อนคู่เขตนั่นเองนะคะ จะบอกงี้ค่ะว่าการทำงานเซลล์นะคะ มันคืออาชีพเซลล์คืออาชีพสัตว์สังคมแหละนะ เราอยู่ด้วยจริงๆแล้วถ้าเราเก่งแล้วเราจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้นะคะ แต่ถ้าเรายังเป็นน้องใหม่เนี่ย ทักษะสำคัญเลยคือการ make friend นะคะ คุณจะต้อง make friend กับคนรอบข้าง ถ้าคุณมีนิสัยแบบเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบ make friend เนี่ยไม่เหมาะ เพราะว่าถ้าตอนคุณมาใหม่แล้วคุณไม่ไม่หาข้อมูลในการที่จะคุยกับคนอื่นน่ะ คุณจะไม่รู้ไงว่าต้องไปทำงานตรงไหนอะไรยังไง มันไม่มีคนแนะนำนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นในการทำงานนะคุณไปเจอบริษัทอื่นน้องบอกพี่ขจีคะเขาเป็นคู่แข่งหรือเปล่านะคะแต่อย่างในวงการยาหรือเครื่องมือแพทย์เนี่ยจริงๆคุณถามเขาได้นะอืมว่าเฮ้ยจัดซื้อไปทางไหนลูกค้าคนนี้เป็นยังไงคือถามได้บ้าง แล้วคุณก็ไปลองทำเอง แล้วก็ถามหัวหน้าบ้าง แล้วก็มีเพื่อนบ้าง คือแน่นอนค่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปเจอเพื่อนคนแรกแล้วก็จะได้แบบมิตรแท้เลยนะ คุณก็ต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอ่ะต้องทำเพราะคุณต้องอยู่กับสายอาชีพนี้ถูกไหมคะนั่นแหละคุณก็ลอง make friend ลองลองทำกับเขาดูก่อนนะ ไม่แน่คุณอาจจะเจอมิตรแท้นะ พี่คาจีก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เป็นมิตรแท้กันมาจนถึงทุกวันนี้นะ จากการเป็นคู่เขตอ่ะ พี่คาจีเป็นคนที่แบบละลายพฤติกรรมมาก นั่งใกล้ใครนี่จะต้องเป็นมิตรกับเขาไปทุกคนนะ ยกเว้นบางคนที่แบบ ทำท่าเย่อหยิ่งอ่ะ เออ เก็บตัว โอเค นั่นก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่แต่พี่คาจิก็เคยเจอนะ แบบว่า เอ่อ พอพี่คาจิไปคุยด้วยอ่ะ เขาทำท่าไม่คุยด้วย แต่พอเวลาผ่านไปเหมือนเรารู้อะไรเยอะขึ้นนะ เขามาทำตีสนิทนะคะ จะมีคนพวกประเภทอย่างเงี้ยเยอะนะคะ อันนี้ก็คือให้ aware ไว้นะคะ โอเค นอกเรื่องไปแล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือวิธีการนะ ถ้าเราเป็นน้องใหม่นะคะ ก็คือ เอาตัวเองไปเป็นแรงงานฟรีบ้างในบางครั้งนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่น เวลาถ้าคุณจะต้องขายของสเกลใหญ่ๆ ขายยา ขายเครื่องมือแพทย์ ขายเครื่องจักรในโรงงาน หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณอยากจะรู้ข้อมูลที่ดีที่สุดอะก็คือคุณจะต้องรู้จากจัดซื้อถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย มันจะมีงานที่บางทีเขา volunteer บ้างเขาอาสาบ้างหรืออะไรอะคุณถ้าคุณเกาะติดสถานการณ์เด็กน้องๆส่วนใหญ่มีปัญหาคือกลัวไง ยิ่งพอทำไม่เป็นยิ่งกลัวยิ่งไม่กล้าไปออกเขตนะคะ อย่างที่พี่ขจีสอน Highly Secret ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือทักษะข้อที่เซลล์จะต้องมีนะคะ คือความกล้า คุณต้องกล้า คุณต้องเผชิญในสิ่งที่คุณกลัว คุณอยากได้เงินเยอะไม่ใช่เหรอ คุณอยากได้เงินเยอะแต่ว่าคุณก็กลัวมันไม่ มันย้อนแย้งไง เออ แล้วคุณจะรวย คุณจะได้เงินจากอาชีพนี้ได้ยังไง อาชีพขายนี่อาชีพรวยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้อง ไปอยู่ในพื้นที่ทำงานบ่อยๆนะ อยู่ใน อยู่ในเขตบ่อยๆ แล้วก็เวลาที่จัดซื้อเขามีอะไรที่อยากจะให้เราช่วยอะค่ะ เสนอเป็น volunteer ทำให้ฟรี หรือว่าเช่นลูกค้าบอกว่าช่วยเอาของจากที่เนี่ยไปอีกที่หนึ่งได้ไหม มันจะมีนะคะ เอาตัวไปเป็นอาสาสมัครฟรี พอทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณไม่ได้มาขายอย่างเดียวคุณมาช่วยเขาเนี่ย มีอะไรเขาจะอยากบอก แล้วคราวนี้คุณจะ insight เลย มันจะเป็นวิธีการที่ทำให้คุณตีสนิทลูกค้าได้อย่างเป็นธรรมชาติมาก และไม่น่าเกลียด และลูกค้าจะรักคุณนะคะ มีมีของพี่จีมีหลายโรงพยาบาลนะที่แบบว่าเขาประกาศถามว่าเออมีผู้แทนยาที่ไปวิ่งโรงพยาบาลนั่นนี่ไหมฝากเอายาไปหน่อย หรือว่าขออาสาสมัครขอแรงที่มาช่วยอาจารย์หัวหน้าภาคขนย้ายห้องเนี่ยเราไปทำอะไรแบบนี้บ่อยๆ บางทีงานขายเราอย่าคิดว่าเราไปขายหรือเราไปเอาจากลูกค้าอย่างเดียวนะคะ บางทีเราก็ต้องช่วยเหลือลูกค้าบ้างนะคะ ในในคราที่ค่าเขาร้องขอนะคะนะ สองเทคนิคนี้นะคะเราเอาไปใช้ดูนะคะ เทคนิคแรกก็คือว่าหาพี่เลี้ยงนะคะ หาพี่เลี้ยงในเขตให้เอาคนที่จะช่วยคุณไปทำนะคะสองคือเอาตัวไปเป็นแรงงานนะคะ ไปนั่นแหละมันจะเป็นวิธีการที่จะตีสนิทกับลูกค้าได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะลองเทคนิคนี้ไปใช้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะเรียนคอร์สสุดยอดนักขายนะคะ จากนักขายเบื้องต้นไปสู่นักขายที่เป็นสุดยอดนะคะ ก็ทักมาใน inbox ได้นะคะ หรือพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างมาได้นะคะ พี่จีจะให้ Line แอดไปแล้วก็เข้าไปคุยกับแอดมินได้นะคะ ในนั้นมีเนื้อหามากกว่า ยี่สิบ อี พี นะ ที่จะสอนคุณตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึง step ที่เก่งแล้วคุณออกไปขายได้เลยนะคะสำหรับแบบหลายๆคนอาจจะมีปัญหาคือหัวหน้าไม่ได้สอนงานอะไรแบบนี้นะคะลองเอาเทคนิคไปใช้ดูสำหรับคลิปนี้พี่ขจีต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ